ใครที่กำลังเตรียมตัวสอบคณะพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีวันนี้พี่แผนมีข้อมูลมาเล่าให้ฟังครับ คณะพยาบาลม.สุรนารีนะครับในแต่ละปีเนี่ยจะมีการรับนักศึกษาที่ประมาณ 115 ถึง 120 คนโดยประมาณนะครับแบ่งการรับเป็น 2 รอบเท่านั้นนะครับรอบแรกก็คือรอบ Portfolio จะมีประมาณ 2-3 โครงการนะครับอย่างปีนี้มีโครงการลูกแสนทองนะครับ1ที่นั่งโครงการของบุตรของเกษตรกรที่อยู่ในภาคอีสานอีก 5 ที่นั่ง Portfolio ปกติประมาณ 54 ที่นั่งนะครับรวมๆแล้วประมาณ 60 ที่นั่งนะครับเกณฑ์ในรอบ Portfolio เนี่ยเขาใช้คะแนนสอบด้วยนะใช้คะแนนสอบในส่วนของที่เป็น TGAT 30% แล้วก็ต้องมีเกรดมากกว่า 2.75 ขึ้นไปอันนี้เป็นเกณฑ์พื้นฐานที่ต้องรู้เลยนะครับถึงแม้จะเป็นรอบ port แต่ก็ยังใช้คะแนน TGAT อยู่นะครับสำหรับม.สุรนารีรอบที่2นะครับก็คือรอบโควต้าของม.สุรนารีนะครับโดยรอบนี้นะครับจะมีการรับทั้งหมด 55 ที่นั่งนะครับเกณฑ์ในการพิจารณานะครับคือน้องต้องมีเกรดมากกว่า 2.75 ขึ้นไปนะครับแล้วก็รอบนี้นะครับใช้คะแนนของ A level นะครับถ้าเกิดว่าน้องจะเอารอบนี้คะแนน A level ของน้องต้องดีนะครับมีการรับเพียง 2 รอบเพียงเท่านี้นะครับรวมๆแล้วประมาณ 115 ที่นั่งนะครับรอบที่ 3 Admission หรือว่า Direct Admission อันนี้ไม่มีการรับนะครับเว้นแต่ว่าในรอบ 1 รอบ 2 เนี่ยจะรับได้ไม่ครบตามจำนวนถึงจะมีการเปิดรับในรอบ 3 รอบ 4 ต่อไปนะครับฉะนั้นแล้วใครที่เล็งคณะพยาบาลศาสตร์ของม.สุรนารีไว้เตรียมตัวให้ดีครับเอาใจช่วยสู้ๆรายละเอียดต่างๆพี่แผนทิ้งไว้ข้างล่างนะครับหรือถ้าน้องคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมสามารถฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ